รีบทำด่วน คนลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ วิธีแก้กรรมตัวเอง ให้เกิดผลดีกับชีวิต พ้นทุกข์ ร่ำรวยเงินทองเศรษฐีร้อยล้าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ วิธีแก้กรรมตัวเอง รีบทำด่วน คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ทำให้ท่านนั้นพ้นทุกข์ และให้เกิดผลดีกับชีวิต ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีร้อยล้าน ให้ทุกท่านรีบทำตามนี้ ชีวิตจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ใช้ชีวิตแบบมีความสุข เพราะว่าที่ผ่านมา ตัวของท่านยังไม่หลุดพ้น หรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้เลย วิบากกรรมของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และแตกต่างกันออกไป ท่านยังไม่ประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆ เพราะว่ามีวิบากกรรมตั้งแต่อดีตชาติติดตัวมา จึงส่งผลให้ชีวิตของท่าน หยิบจับอะไรก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่เหนือกว่าสิ่งอื่นใด สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทนั้น ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการเหนือกว่าคนทั่วไป ที่ว่ากันว่า บางครั้งบางคนอาจจะเป็นเทวดาลงมาจุติเอง ที่ผ่านมาทำอะไรยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าตัวของท่านยังไม่เคยทำสิ่งสิ่งนี้ หรืออาจจะทำแล้วไม่เป็นผล อาจจะเป็นเพราะว่าทำยังไม่ครบองค์ประกอบ บุญกุศลเหล่านั้นยังส่งผลไม่ถึงตัวของท่าน ทำให้ชีวิตของท่านยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงส่งผลให้ดวงวิญญาณหรือเจ้ากรรมนายเวรที่ตามจองล้างจองผ่านชีวิตของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ยังไม่อโหสิกรรมให้กับตัวของท่าน แต่ละคนบุญกรรมไม่เหมือนกัน คนไหนที่ทำกรรมไว้มากตั้งแต่อดีต จะส่งผลให้ชีวิตของท่านในปัจจุบัน หยิบจับอะไรก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรยังจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ กรรมใดใครสร้างเอาไว้ กรรมนั้นต้องคืนสนอง หรือว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนั่นเอง ตามหลักพระพุทธศาสนา เชื่อกันว่า มนุษย์ทุกคนล้วนแต่มีกรรมเป็นของตัวเองทั้งนั้น เมื่อทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บ ย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นกลับคืนมาสู่ตัวของท่านอย่างแน่นอน ซึ่งเราไม่รู้ว่าอดีตที่เราได้ทำกรรมกับใครไว้นั้น ผลบุญที่ได้ทำหรือได้สร้างขึ้น ได้ลบล้างกรรมเก่าหรือไม่ แต่ซึ่งวิบากกรรมของแต่ละคนนั้นล้วนแตกต่างกันออกไป บางคนอาจจะป่วยแบบไม่ทราบสาเหตุ บางคนอาจจะตกระกำลำบากอยู่ หรือบางคนทำกิจการงานอะไรก็ยังตกต่ำอยู่บ่อยครั้ง วิบากกรรมที่ท่านได้สร้างเอาไว้ ได้ติดตามมาหลายภพหลายชาติ ซึ่งมีส่วนทำให้แต่ละคนนั้นเกิดมาแตกต่างกันออกไป คำว่ากรรมก็คือการกระทำประกอบด้วยเจตนา ทั้งในอดีตหรือในปัจจุบัน ถ้าหากท่านได้สร้างกรรมกับใครไว้ ก็ล้วนเป็นกรรมทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อปัจจุบันและอนาคตของท่านอย่างแน่นอน เรียกว่าใครทำกรรมใดไว้ กรรมนั้นย่อมไปตกอยู่กับผู้การกระทำอย่างแน่นอน ไม่มีใครหลุดพ้นหรือหนีจากกฎแห่งกรรมได้ วิบากกรรมของแต่ละคนได้แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง เรื่องการงานก็ยังไม่ประสบความสำเร็จกับการงานที่ทำอยู่ ครอบครัวมีเหตุต้องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้ได้สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับตัวของท่านอย่างมากมายมหาศาล ที่ผ่านมาชีวิตของท่านยังไม่มีความสุข เพราะว่าท่านยังไม่ได้แก้กรรมให้กับตัวเอง หรือยังไม่ได้ทำสิ่งสิ่งนี้ จึงส่งผลให้ชีวิตของท่านยังไม่ประสบความสำเร็จ ดังนั้นวิธีการแก้กรรมให้กับตัวเองจึงมีมากมายหลายวิธี แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคล ว่าวิธีไหนจะบรรเทาวิบากกรรมนั้นได้ ซึ่งอาจทำได้หลายวิธี ถ้าเจ้ากรรมนายเวรจากส่วนหนึ่งส่วนใดของร่างกายของท่าน ถ้าหากท่านได้ทำวิธีนั้น บริเวณที่เจ็บปวดก็จะได้อโหสิกรรมให้แก่ท่าน ท่านก็จะหายเจ็บปวดทันที กรรมนี้ก็จะเบาบางและชีวิตของท่านจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยจะสังเกตจากอาการของตัวเราว่ามีสิ่งที่ดีเข้ามามากขึ้น ถ้าหากได้ทำวิธีการแก้กรรมต่างๆ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรที่เราได้เคยสร้างกรรมร่วมกันเอาไว้ อาการที่ป่วยอยู่ก็จะหายจนเริ่มดีขึ้น แสดงว่าวิธีที่เราได้ทำอยู่นั้นอาจจะเป็นผล ส่งผลหรือเริ่มมีบุญแล้ว แต่ถ้าหากคนไหนที่ยังมีกรรมเยอะ หรือได้สร้างกรรมไว้มาตั้งแต่อดีต ถึงแม้ว่าท่านจะแก้กรรมด้วยวิธีต่างๆ และชีวิตของท่านก็ยังลำบากอยู่เช่นเคย ก็ขอแนะนำให้คนที่ยังลำบากอยู่ ทำวิธีการแก้กรรมนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าผลบุญนั้นจะส่งผลให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่างๆ วิธีแก้กรรมไม่ว่าจะเป็นการทำบุญทำทานในทางด้านต่างๆ เช่น การใส่บาตรถือศีลภาวนา ช่วยผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือช่วยผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ หรืออาจจะเป็นการถวายสังฆทานสวดมนต์ ทำบุญกับพระในบ้านที่เป็นพ่อแม่ ผลบุญเหล่านี้เป็นผลบุญที่มหาศาลใหญ่หลวงนัก แต่การทำบุญของท่านทุกครั้ง ให้ท่านนั้นตั้งจิตอธิษฐานให้มั่น เพื่อที่จะนำหรือส่งผลบุญให้กับตัวของท่านเองมีชีวิตที่ดีขึ้น เจริญในหน้าที่การงานต่างๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นกุศลและเป็นบุญทั้งสิ้น หลังจากที่ทุกคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ หรือไม่มีลายมือก็ตาม ได้ทำบุญทำทาน ตักบาตรถือศีลภาวนา ให้ทุกท่านนั้น ตั้งนะโมสามจบ แล้วเมื่อตั้งนะโมสามจบแล้ว ขอให้ทุกท่านเอ่ยชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด แล้วกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานถึงบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก รวมถึงองค์เทพที่ยังปกปักรักษาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นกาย สังขาร หรือวิญญาณของลูกอยู่ วันนี้ลูกตั้งจิตถวายบุญที่ได้ทำในครั้งนี้ ขอถวายบุญกุศลนี้แก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกองค์ รวมถึงองค์เทพพรหมทั้งหลายให้มีบารมีมากขึ้น และขอให้ทุกๆองค์นำส่งบุญให้ลูกเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือว่าเรื่องของความรัก ขอให้ลูกมีเดช ปัญญา โภคะ ทุกภพทุกชาติไป และขออุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ทั้งในอดีตถึงปัจจุบัน รวมถึงวิญญาณที่ยังติดตามชีวิตของข้าพเจ้าอยู่ ไม่ว่าจะมาในรูปแบบศัตรูหมู่มาร มนุษย์บริวาร เพื่อนสนิทมิตรสหาย อาจจะเป็นคนรับใช้ สามีภรรยา บุตรธิดาทุกภพทุกชาติ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ให้ได้มารับมหากุศลในครั้งนี้ และอโหสิกรรมซึ่งกันและกันให้ขาดจากกันณเดี๋ยวนี้บัดนี้ด้วยเทอญ สาธุ ทั้งนั้นทั้งนี้สำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ยังตกทุกข์ได้ยาก ขอให้ทุกท่านนั้นหมั่นทำบุญทำทาน เป็นวิธีที่แก้กรรมที่ดีที่สุด หมั่นทำความดีทำบุญตักบาตร เข้าวัดฟังธรรม ช่วยเหลือผู้อื่นที่ตกทุกข์ได้ยาก จะเป็นการสร้างกรรมดีให้เกิดขึ้นกับตัวของท่านอย่างแน่นอน การที่เรามีจิตใจที่ดีหรือตั้งจิตใจให้มั่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนเป็นแต่มหากุศลอันใหญ่หลวง และยังเป็นบุญกุศลทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ตั้งจิตให้มั่น ถ้าหากคนไหนที่ยังมีชีวิตที่ลำบาก และยังทำอะไรที่ยังติดติดขัดขัด วิธีนี้เป็นวิธีการที่แก้กรรมตนเอง ให้เกิดผลดีกับชีวิต ชีวิตจะได้พ้นทุกข์ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของท่าน ท่านจะร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ดวงทางโชคลาภวาสนาจะถาโถมเข้ามาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่ไม่เคยมีกินมีใช้ ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอหรือมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ ท่านเป็นคนที่มีบุญญาธิการที่ได้มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอ ขอให้ทุกท่านนั้นปฏิบัติตนอยู่ในศีลในธรรม หมั่นทำบุญทำทานและอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะส่งผลให้ชีวิตของทุกท่าน ประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ขอให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือ ลองปฏิบัติตามวิธีแก้กรรมของตัวเองนี้ดู และกล่าวคำว่าสาธุในใต้คอมเมนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านนั้นปรารถนา จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน จะมีแต่ความสุขเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน สุดท้าย ขออำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของทุกท่านที่มีลายมือกากบาทที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายนี้ ส่งผลให้ทุกท่านนั้นมีความสุขร่ำรวยเงินทอง เงินทองไหลมาเทมาสู่ตัวของท่านไม่ขาดสายในเร็ววันนี้ด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่อง Chayanto-Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ